สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์ที่1มีนาคม2567นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับที่เวทีนานาชาติรังสิตปทุมธานีนะครับช่วงแรก 2 for you 24นะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทาง เพจมวยเด็ด789นะครับก็มาตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1ครับแสนสนเล็กสิงห์สอนรามนะครับ วันนี้เจอกับราชบุตรนุ้ยสี่มุมเมืองครับคู่นี้เจ้า แสนสนเล็กเนี่ยตอนน้ำหนัก1ปอนด์นะครับชก103ต่อ104นะครับ แสนสนเล็กมา 103.2 นะครับก็ลดไป 0.2 ครับมวยจากสงขลานะครับซ้อมเพชรยินดีครับผลงานก็มี ชนะเจ้าชยพลนะครับแพ้บังไฟโก้แล้วก็ไปชนะเพชรสีดำนะครับขณะที่คู่ชกราชบุตรนะครับก็มวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องนะครับเมื่อเช้าก็มา 105.7 นะครับลดไป 1.7 นะครับผลงานก็มีชนะเจ้าพยับปราบนะครับคู่นี้ชอบไปที่แสนสนเล็กนะครับคู่ที่1ส่วนคู่ที่2ครับเจริญยศ หรือว่าเจ้าอ่องสารนะครับวันนี้เจอกับคู่ชกเจ้าเตียวหุยหนุ่ย93นะครับเจริญยศเนี่ยมวยจากจังหวัดตากนะครับซ้อมบูรณามวยไทยนะครับประเภทมวยบู๊นะครับเดินหน้าท้าชนนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่4ครับเจ้า เพชรมนตรีนะครับเพชรมนตรีก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้ารถถังอีสานนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเตียวหุยนะครับเตียวหุยหนุ่ย93มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมวอวังพรมผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าพลอยอภิชาตินะครับแพ้น็อกแล้วก็ไปแพ้เจ้าบัลลังก์เงินนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเจริญยศนะครับหรือว่าเจ้าอองซานเดิมนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับสถานฟ้าอิมเนนแอร์นะครับเพื่อนโปรโมเตอร์นะครับวันนี้เจอกับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นะครับสถานฟ้าต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ <coughs> ชก123ต่อ124นะครับสถานฟ้ามา124ลดไป1ปอนด์นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมอิมเนนแอร์นะครับมวยรุ่นพี่ฝีมือดีหมัดหนักศอกอันตรายเก่าเกมนะครับผลงานมีแพ้ประตักนินนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรมนตรีนะครับมวยจากพิจิตรนะครับก็มวยรุ่นหลานเลยนะอายุ19 ปีนะครับ19 ปีขณะที่เจ้าแจ็คเนี่ย36 ปีนะครับอายุแก่อ่อนวัน10 กว่าปีเลย ก็ผลงานไฟล่าสุดของเพชรมนตรีนี้ก็มีชนะเจ้าโชคนิรันดร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่สถานฟ้านะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วแต่ถ้าให้ชอบยังชอบสถานฟ้านะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าดอกไม้ป่าสอยเจ้าต้งบาจีนนะครับเพชรส่องแสงก็มวยจากสารคามนะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับเมื่อเช้ามา 118.9 ลดไป 1.9 นะครับคู่นี้ชกกัน 117 นะครับผลงานก็มีไฟล่าสุดนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าเพชรบึงกาฬขณะที่คู่ชกนะครับดอกไม้ป่าสอยเจ้าต้มปลาจีนก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมสันติอุบลครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็แพ้ยอดกล้านะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เพชรสองแสงนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดแล้วนะครับเรื่องเรี่ยวแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับชอบไปที่เพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ มวยชอบช่วงแรกชอบเจริญยศนะครับเจริญยศ แสนซนเล็กนะครับเจริญยศแสนซนเล็กนะครับแล้วก็ ชอบคู่เอกนะครับเพชรส่องแสงนะครับส่วนช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับก็มาตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับคู่ที่1นะครับก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99เจอกับเพชรอุบลส.ก้องเกียรตินะครับก้าพยัคฆ์นี่มวยจากสปป.ลาวนะครับซ้อมทีเด็ด99ผลงานก็มีแพ้เจ้าโตโยต้านะครับแพ้น็อกขณะที่เพชรอุบลนี่มวยจากศรีสะเกษนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกเจ้าเพชรดารานะครับคู่นี้ชอบเพชรอุบลนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรสายทานอันสุขุมวิทนะครับเจอกับเพชรพยัคฆ์บาสทุ่งเขาหลวงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับเพชรพยัคฆ์บาสทุ่งเขาหลวงนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับนนทชัยสิงห์นวินกาลสินธุ์นะครับเจอกับก้าวมงคลสิทธิ์หม้อน้ำนะครับนนทชัยเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้ก้าวมงคลขณะที่ก้าวมงคลก็ชนะนนทชัยวันนี้นนทชัยมาแก้มือนะครับวันนี้ชอบที่นนทชัยนะครับเคยแพ้มาวันนี้น่าจะเอาคืนได้นะครับแล้วก็คู่เอกนะครับสุวัสดิ์เล็กทีเด็ด99นะครับเจอกับเพชรขวัญชัยเพชรสุภานันท์นะครับสุวัสดิ์เล็กมวยโคราชนะครับก็มวยซ้ายเข่าในดีปั้มตีแข็งแรงครับผลงานก็มีแพ้เพชรขวัญชัยนะครับขณะที่เพชรขวัญชัยนะครับเคยชนะมามวยจากกำแพงเพชรนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าสุวัสดิ์เล็กแล้วก็ไปแพ้เจ้ายอดเล็กนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เพชรขวัญชัยนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้นะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับชอบเพชรขวัญชัยเพชรสุภานันท์นะครับเพชรขวัญชัยเพชรสุภานันท์นะครับแล้วก็ ชอบเจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับเพชรพยัคฆ์บัตทุ่งเขาหลวงนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยมันวันศุกร์ที่นานาชาติรังสิตปทุมธานีนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเข็มราช